Dip โชว์กลางห้างสะท้านโลกันต์นะครับ ก็แอดมินชายนะครับ ก็ทุกวันนี้เมื่อไปเจอเครื่องออกกำลังกายตามร้านขายอุปกรณ์กีฬาตามห้างนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็คือ dip โชว์ดึงข้อโชว์ได้เลยนะครับ ซึ่งจากในอดีตนะครับแอดมินเขาก็คือ เนี่ยครับรูปร่างเขาจะเป็นนมสาวเดี๋ยวผมให้ดูคลิปให้ดูรูปตอนท้ายนะครับ ซึ่งผมบอกว่าพี่จะต้องปลดล็อกท่า dip ให้ได้นะครับ ซึ่งผมก็เป็น guideline เป็นแนวทางนะครับ ก็ให้พี่เขานะครับไปซื้อบาร์คู่มาเมื่อพี่ซื้อบาร์คู่มาพี่ฝึกเองเห็นไหมเห็นไหมครับ คือท่าผิดหมด ซึ่งผมได้แนะนำพี่ว่าพี่นะครับ พี่จะต้องล็อกสะบักนะครับ บาร์กว้างหัวไหล่ นิดนึงครับ แล้วก็มองตรงครับ มองลงกับพื้นนะครับ ห้ามเงยหน้าขึ้นนะครับ ก็ตอนนั้นกำลังฝึกอยู่นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือฝึกแล้วก็ส่งการบ้านลงให้ส่งการบ้านมาให้ผม ส่งคลิปแล้วก็ส่งการบ้านลงกลุ่มนะครับ ผิดผมก็ได้แนะนำนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ แอดมินเขาไม่ได้ก้มหน้าลงนะครับ ไม่ได้ล็อกสะบักนะครับเนี่ยครับอกล่างมันไม่ถึงบาร์เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ประเด็นว่าอกล่างถึงบาร์มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็ทุกวันนี้นะครับแอดมินเขาก็เปลี่ยนคนละคนนะครับ สามารถ dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับคนที่จะได้สามารถ train ส่วนตัวมาแอดมินชายนะครับ คุณสามารถให้ผมเอาคลิปวิดีโอไปลงได้ และ ถึงคุณ train ส่วนตัวยังไง คุณก็ต้องส่งคลิปในกลุ่มปิดอยู่ดีนะครับ ร้อยแรงครับ